3 วิธีดึงดูดเงินให้ตัวเองร่ำรวยทำแบบนี้ครับ ข้อ1ครับคือเรื่องของการสร้าง connection นะครับหรือ partner หรือเพื่อนๆของคุณหรือสังคมที่คุณอยู่จะช่วยสามารถที่จะแนะนำคุณให้กับ คู่ค้าทางธุรกิจได้หรือเปล่านะครับหรือสามารถแนะนำกลยุทธ์ดีๆหรือสามารถที่จะแนะนำนะครับว่าจะต้องไปเจอใคร หรือสามารถแนะนำที่ทำงานดีๆได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย connection นี่สำคัญมากนะครับในการที่คุณจะต้องมี connection กับคนที่ประสบความสำเร็จครับย้ำนะครับควรมี connection ที่ดีกับคนที่ประสบความสำเร็จ หรือมีผลลัพธ์เช่นถ้าเกิดว่าคุณอยากร่ำรวยขึ้น คุณก็ต้องมี connection กับคนที่เขามีรายได้มากนะครับสมมติว่าคุณอยากหมดหนี้คุณจะไปมี connection กับคนเป็นหนี้อันนี้คือถังแตกกว่าเดิมแน่นอนครับเพราะเคยเป็นมาแล้วเขาก็จะบอกให้เราเนี่ย กดเงินจากบัตรหนึ่งไปโปะบัตรหนึ่งมันก็ไม่จบสักทีแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี connection นะครับยกตัวอย่างโอป้ามี connection นะครับกับเพื่อนๆที่เฮ้ยแบบดีมากๆนะครับก็คอยเชียร์เราว่าเราจะต้องทำอย่างไรในโลกออนไลน์เราจะต้องเริ่มต้นแบบไหนเราจะ สร้างรายได้นะครับที่มากขึ้นได้ยังไงเขาก็จะแนะนำแบบนี้ครับเขาจะพูดถึงแต่ความเป็นไปได้พูดถึงกลยุทธ์พูดถึงวิธีการต่างๆซึ่งมันทำให้โอป้า get idea แล้วก็เอามาใช้จนทุกวันนี้ครับต้องขอบคุณเลยนะครับแบบพี่ๆหลายๆท่านนะครับที่เรียนด้วยกันมานะครับเรียนโค้ชด้วยกันมาเนี่ยก็จะเจอแบบ connection ที่ดีมากและอันที่2ครับคือคุณนำเสนอคุณค่าของคุณมากกว่าสิ่งที่มัน fake การนำเสนอคุณค่าคืออะไรครับยกตัวอย่างโอป้าสร้างตัวตนมาตลอดเนี่ย3 ปีนะครับโอ้โหเราก็นำเสนอคุณค่านะครับโอป้าเริ่มต้นจากการที่ใช้กล้องนะครับธรรมดาทุกวันนี้ก็ยังใช้กล้องธรรมดาครับในการถ่ายอยู่เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ใช้กล้องใหญ่อย่าได้แบบบอกตัวเองว่าเฮ้ยฉันไม่มีกล้องใหญ่แล้วคนจะไม่เห็นคุณค่าของคลิปนี้หรือไลฟ์สดนี้แต่คุณค่าของคุณคืออะไรครับเราอยากช่วยคนเราอยากแก้ปัญหาเราอยากจะสร้างสิ่งที่ดีสู่สังคมและกับทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปหรือไลฟ์สดแน่นอนครับนำเสนอคุณค่าแล้วคนจะจ่ายเงินให้กับคุณข้อที่3นะครับก็คือคุณเรียนรู้กลยุทธ์จากคนที่สำเร็จก่อนคุณหรือสำเร็จมากกว่าคุณครับการที่คุณเรียนแบบคนสำเร็จหรือเรียนรู้จากพวกเขาเนี่ยจะช่วยให้คุณย่นระยะเวลาครับและแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องแบบ ภาษาอีสานเขาเรียกว่างมเองนานๆนะครับอย่างโอป้าเนี่ยงมเรื่องการเงินเองนานๆประมาณ10 ปีแล้วพอโอป้าได้รู้ NLP นะครับภายใน2 ปีโอป้าสามารถทำเงิน7หลักได้นั่นแหละครับมันทำให้คุณย่นระยะเวลาได้สำหรับใครที่อยากย่นระยะเวลาด้านการเงินเดือนหน้านะครับเรามีสัมมนาแหกหัวรวยรุ่น6แล้วนะครับเราจัดมา5รุ่นแล้วและเดือนหน้าจะเป็นรุ่นที่6จัดวันที่25ถึง27นะครับมิถุนายนนะครับเรียนในออนไลน์เป็นสัมมนาออนไลน์และมีอัดไว้ให้ด้วยแน่นอนครับสัมมนานี้ราคาเพียง 9,900 เราจะแก้ในเรื่องบลูพิ้นทางการเงินแต่สำหรับ5คนแรกนะครับที่สมัครในคลิปนี้คุณสามารถรับราคา 3,490 ได้นะครับแต่ที่พิเศษกว่านั้น นอกจาก5คนแล้วนะครับคุณยังได้สิทธิ์ group coaching มูลค่า 15,900 จากโอป้าด้วยในการปลดล็อกให้คุณในด้านธุรกิจและการเงินนะครับในแบบ session แยกจากหลังจากจบสัมมนานะครับใครสนใจกดลิงก์หน้าโปรไฟล์แล้วก็กด Line @oppa_esan ได้เลยนะครับเจอกันในสัมมนารุ่น 6 ครับชีวิตคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปสวัสดีครับ